กราบสวีดัสสวัสดีทุกๆคนทุกทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้นะฮะเรามาอยู่กันในเกมดาบพิฆาตอสูรกับผม NT Channel กันอีกแล้วนะครับซึ่งคลิปวิดีโอวันนี้นะครับผมเราก็ได้ไปดูนี่มาแล้วนะครับผม The Movie นะครับผมโอ้โหแต่ที่บอกไปครับผมฉากประชุมน่าจะเป็นฉากที่ดีที่สุดนะฮะได้ดูหน้าตาแบบว่าแบบว่ามีสีนะครับผมแต่ละตัวสักทีนะทุกคนนะตอนประชุมนะครับโคตรเท่นะครับบอกเลยว่าโคตรเฟี้ยวซึ่งวันนี้นะครับเราก็มาตามกระแสกันหน่อยนะครับผมไหนๆก็ฉากประชุมนะครับเป็น เอ็ม วี พี ไปแล้วนะครับผมเราก็ขออนุญาตนะครับมาสุ่มอสูรล้วนๆเลยหนึ่งร้อยใบโอ้โหผมบอกเลยว่าสุดมากๆนะครับคือถ้าเทียบใบแดงอ่ะเป็น หนึ่งพัน เพชรนะครับผมถ้าแบบนับเป็น หนึ่งพัน เพชรนะครับผมหนึ่งร้อยใบเท่ากับ หนึ่งแสน เพชรเลยนะทุกคนนะแต่อันนี้คือไม่ใช่ หนึ่งแสน เพชรธรรมดาทุกคนผมก็ไปจะทำการซื้อแบบเจ็ดร้อยห้าสิบเพชรบ้างใช้แต้มแรกบ้างนะครับหรือว่าซื้อแบบพันเพชรบ้างนะผมน่าจะไม่ถึงแสนหรอกน่าจะประมาณ หกเจ็ด หมื่นได้ยุนะครับผมอะไรประมาณนั้นนะฮะโอเคซึ่งเราจะมาสุ่มอันนี้คือไฮไลท์ครับผมหนึ่งร้อยใบแต่เราขออนุญาตนะครับผมมาสุ่มอันนี้กันก่อนสามเกือบสามร้อยใบเลยก็ว่าได้ครับผมสองร้อยแปดสิบสองใบนะครับใจใจของผมเนี่ยอยากได้ตัวละครใหม่ๆมาเล่นบ้างแล้วกันนะครับเอาตัว เอ เอส อาร์ อะไรได้หมดเลย วันนี้คือเราไม่ fix นะครับได้หมดเลยครับต้องการทุกตัวครับมาเลยขอให้มาแค่นั้นพอนะครับขอให้ออกนะฮะต้องการทุกตัวคือแบบยกเว้นซาบิโตะได้ไหม <laughs> โอเคผมเริ่มสุ่มกันเลยครับผมไปสิบครั้งแรกครับผม เดี๋ยวพอได้ เอ เอส อาร์ ปั๊บก็จะบอกว่าไม่ชอบเลยนะฮะดูทรงเราแล้ว <laughs> ขออย่าเป็นพวกซาบิโตะทันจิโร่เลยนะครับพวกตัวละครที่เรารีวิวไปแล้วอย่าอย่าเพิ่งมาเนาะขอพวกมิซึริเนซึโกะอะไรพวกเนี้ยง่ายๆตัวดีๆเฟี้ยวๆเนี่ยมาเหอะชิโนบุเนี่ยมาเหอะต้องการมากๆเลยนะครับมามาเลยต้องการสุดๆอะไรประมาณนั้นเลยนะครับจะไม่บ่นสักคำนะฮะโอ้โหต้องการมารีวิวพอดีด้วยซ้ำนะทุกคนนะนี่เล่นจะเกือบปีละครึ่งปีแล้วมั้งเนี่ยยังไม่ได้ตัวละครที่ต้องการสักทีนะฮะในการสุ่มนะครับนอกจากการแลกอย่างเดียวนะครับโอ้โหเพราะว่าเกมนี้นะครับผมแม่งเกลือแบบสุดๆแบบสามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยก็ว่าได้นะทุกคนนะผมบอกตรงเลยครับเกมนี้แบบโคตรมหาเกลือเลยนะครับโอเคเราสุ่มของฟรีก่อนปึ๊บไปเอ้ยเรามีนี่อีกนี่หว่าแปดสิบใบไปเราสุ่มแบบเล่นๆกันก่อนนะผมเคลียร์เคลียร์ไปก่อนแปดสิบใบนะครับขออนุญาตนะฮะขออนุญาตเลยเคลียร์ไปให้หมดก่อนนะครับผมแปดสิบใบไอ้ตรงนี้ผมไม่ค่อยลุ้นอยู่แล้ว เอ เอส อาร์ ไม่ออกหรอกออกเอา เอ เอส อาร์ ให้ออกก่อนดีกว่า <laughs> เอา เอ เอส อาร์ ให้ออกก่อนนะครับตรงนี้นะฮะโอเคออกแล้วว่ะหรือว่าต่อไปจะเป็น เอ เอส อาร์ วะโอเคโอเคไม่มาก็ไม่มาครับผมไป skip ไปเลยครับไปสุ่มกันต่อใบทองกันต่อครับทุกคน ไฮไลท์เราเหรอเราติดตามมาได้เลยทุกคนใบแดงนะครับหนึ่งร้อยใบ ผมบอกเลยมันต้องออกสักตัวแหละอสูรนะนะขอเถอะเมื่อกี้ได้ซากอนจิมานะครับผมแต่ไม่ต้องสนใจอะไรมากมายครับตัวละครตัวนั้นอ่ะเออซากอนจินี่ก็อีกตัวหนึ่งนะครับที่เบื่อมันแล้วเหมือนกัน <laughs> เป็นเหมือนเดิมเลยครับบอกอยากได้อะไรก็อยากได้แหละบอกว่าให้มาเถอะตัวอะไรก็ได้แต่พอได้ปั๊บก็บ่น <laughs> ตามคอนเซปต์ช่องเราอยู่แล้วนะฮะ ไปครับผมสุ่มกันต่อครับผมมาเหอะมาเหอะอีกแล้วเหรอครับนี่ก็เหรอฮะไอ้ลูกพ่อ คำนี้เช่นดีเช่นเดิมเช่นเคยใช่ไหมเฮ้ เปิดเสียงได้ปะไปดูซิไปครับผมสุ่มต่อ มาไหมมาให้เราไหม มาไหมล่ะข้ามไปเลยดิรออะไรอ่ะมาไหมอ่ะฮะมาไหมล่ะโอ้โหมาดิ ไปดิ skip อีกรอบนึงครับทุกคน <laughs> โอ้ยมาเถอะลูกมาเถอะฮึบโอ้โหยังไม่ออกอีกเหรอ เอส เอส อาร์ นี่ออกแค่ตัวเดียวนะครับผมซากอนจิด้วยโอเคผมได้ตัวละครเทนเงินมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับเทนเงินนี่เป็นร่างอะไรอ๋อนี่เป็นร่าง damage นะครับผมก็โอเคก็ได้อยู่โอเคก็ถือว่าโอเคครับผมประมาณให้ความดีประมาณสักครึ่งหนึ่งแล้วกันนะครับผมไม่ได้อยากได้ขนาดนั้นแต่ก็เออมาก็ได้เออเริ่มบ่นอีกแล้ว <laughs> โอ้โหก็ขอบ่นหน่อยแล้วกันเก็บมานานไว้หน่อย <laughs> คือหวังแหละทุกคนคนเราก็ต้องเดินหน้าด้วยความหวังอุ้ยเฮ้ยเชี่ยมาว่ะทุกคนมามาอยู่มาอยู่ ดาคิใช่ไหมทุกคนมันคือดาคิใช่ไหมอสูรครับผมอสูรแล้วได้อสูรแล้วทุกคน เชี่ยสวยเลยครับผมตัวละครตัวนี้นะครับเราต้องการแบบมากๆนะครับผมย่านเริงรมย์ของเราโอ้โหไหนๆก็มาในการ The Movie อยู่แล้วก็ขอหน่อยละกันอะไรประมาณนั้นนะทุกคนนะบอกเลยว่าเนี่ยไอ้สองร้อยใบเนี่ยเราคุ้มแล้วเราได้อสูรมาหนึ่งตัวเนี่ยผมว่าเราคุ้มอะ <laughs> ได้ดาคิมานะครับผมว่าเราคุ้มอยู่นะทุกคนดู rate drop นะครับผมสำหรับตัวละครอสูรนะครับผม rate drop นี่คือน้อยมากๆนะศูนย์จุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ นะฮะเฮ้ยถือว่าเราดวงดีนะเนี่ยกับเรื่องแบบนี้เนี่ยเออถือไม่ได้ เอ เอส อาร์ ก็ดีแล้ว ถือไม่ได้ เอ เอส อาร์ บ่อยๆนะครับแต่ก็ยังได้ตัวละครอสูรมาเล่นไงเออนี่คิดในแง่ดีได้อยู่นะครับผมโอ้โหถือว่าดีเลยนะครับดาคินะครับผมโอ้โหย่านเริงรมย์ว่ะสุดยอดเลยอันนี้คือยังไม่หายฟินไม่หายนะครับบอกแล้วว่าวันนี้เรามาพร้อมอสูรทุกคนเรามาประชุมอสูรกันเถอะต่อให้ตัวละครเขาเนี่ยจะไม่ได้อยู่ในการประชุมก็เถอะ <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรจะคิดไปต่อเรานี่เลยหกสิบใบครับผมออกไหมเอ่ยโอเคข้ามไปรัวๆนะครับไม่มีอะไรมากมายเนาะ ไปต่อ สิขอหน่อยได้ไหมล่ะขอแบบดีๆได้ไหมล่ะฮะขอแบบดีๆได้ไหมเอ็นได้ได้ไหมขออีกสักตัวได้ไหม ค่อยๆลุ้นครับผมค่อยๆลุ้นอย่างนี้จะมาหรือเปล่าค่อยๆลุ้นอย่างนี้จะให้หรือเปล่าครับไม่น่าให้แล้ว <laughs> ไม่น่าให้ละ ไม่น่าให้ละดูทรงละ skip ไปเลยโอเคครับผมได้ทันจิโร่นะครับผมร่างปานนี่ครับผมอาคีใช่ไหมโอเคได้ไหมก็โอเคอันนี้ถือว่าดีเลยครับเพราะว่าเรายังไม่เคยรีวิวนะครับผมมาเยอะๆเนี่ยชอบมากๆเลยนะครับจะได้ทำดาวน์โหลดให้ทุกคนดูโอเคมาคู่กับเพื่อนรักของเขาผมเซนอิสึนะครับผมตัวละคร ปานอัศนีนั่นเองนะจ๊ะโอ้มาทั้ง เอส อาร์ แล้วก็ เอส เอส อาร์ เลยว่ะได้อยู่นะครับผมไม่เป็นไรนะครับตัวละครตัวนี้ต่อให้จะไม่ค่อยได้เล่นแล้วแต่ก็มาไม่เป็นไรครับผมเป็นตัวอวยตัวละครหนึ่งที่โอเคเหมือนกันนะครับ skip ไปเลยเฮ้ยมาจริงว่ะตอนแรกผมกำลังจะพูดเลยนะครับว่าขาดอีกตัวเดียวนี่คือครบทีมสามคนแล้วนะครับผมสำหรับตัวละครอิโนสุเกะนะฮะเออก็ถือว่าโอเคเลยนะตอนแรกกำลังจะพูดเลยผมกล้าพูดเลยนะเมื่อกี้กำลังจะพูดเลยนี่คือมาสามสหายเลยนะทุกคนนะเออโอเคผมเรามาถึงไฮไลท์ของเราแล้วครับผมหนึ่งร้อยใบนะครับผมบอกเลยว่าการสุ่มครั้งนี้น่าจะไวพอสมควรนะฮะหนึ่งร้อยใบของเราโอเค ขอเถอะอาคาสะแค่นั้นเลยอาคาสะแต่เอาตรงๆอ่ะคือได้อสูรแบบว่ายังไม่การันตีเนี่ยผมขออะไรก็ได้นะครับแบบไม่การันตีที่ผมได้ทุกตัวเลยนะการันตีของเขาเนี่ยผมอีกสี่สิบห้าใบเนี่ยผมได้การันตีหนึ่งตัวละครนะครับและก็ได้โทเค็นนะครับผมมาสุ่มเอ้ยไม่ได้สิต้องบอกว่ามาเลือกตัวละครด้วยนะครับผมหนึ่งร้อยใบก็เข้ากับหนึ่งร้อยแต้มเลยนะฮะก็น่าจะดองเอาตัวอสูรยาวๆนะครับผมป่ะสิบครั้งแรกครับผม โอเคครับผมอันนี้คือไปไวเหมือนกันนะฮะได้นี้มาผมบอกเลยว่าเนี้ยมีลุ้นกว่าในการสุ่มแบบนี้อีกนะ <laughs> ผมกล้าพูดเลยว่าผมเคยได้ เอ เอ็น อาร์ แล้วผมดีใจมากแต่ต้องขอบอกหน่อยละกันการสุ่มตู้นี้ไวเหมือนเดิมครับผมไวเหมือนกับเพิ่ม rate drop เลยสุ่มแบบไม่ต้องลุ้นอ่ะโอเคครับผมไม่ลุ้นจริงๆนะฮะ เอ้าตอนนี้เราครบแล้วเหรอห้าสิบแล้วเหรออ๋อแปลว่ามันรวมตรงนี้ด้วยเหรอรวมเสร็จตรงนี้ด้วยเหรอนี่ไม่แน่ใจว่ะไม่ชัวร์ว่ะทุกคนไปต่อสิบครั้งต่อครับผม โอเคครับออกอะไรบ้างวะเนี่ยงงไปหมดแล้ว ผมงงการสุ่มตู้นี้ว่ะทุกคนเดี๋ยวเราสุ่มหนึ่งครั้งดูสิ โอเคไม่ได้แบบข้ามไปแล้วครับผมปึ๊บเฮ้ยมาหนึ่งตัวละครครับผมดาคินะครับเออมาเลยมาบ่อยๆเลยดาคิชอบมากเลยจะทำดาวแล้วก็มารีวิวทุกคนดูนะครับมาบ่อยๆเลยขอต้องการบ่อยๆนะฮะสุดยอดเลยครับผมอย่างน้อยก็ได้มาหนึ่งแล้วว่ะออกไหมโอเคยังไม่ได้ผมได้เศษมาสิบห้าเศษนะครับตอนนี้มาหนึ่งร้อยเศษแล้วต่อไปโอเคครับผมนี่คือสุ่มมาหกสิบครั้งแล้วนะครับผมรอบที่เจ็ดสิบครับผมไปปึ๊บโอเคยังไม่ได้ผมได้เศษมาแทนนะครับรอบที่เท่าไหร่เราลืมเหมือนกัน <laughs> แปดสิบเออแปดสิบลืมอีกไอ้บ้าเอ้ยต่อไปน่าการันตีแล้วทุกคนการันตีแล้วครับผมมาออกไหมปึ๊บโอเค ไม่ได้อะไรเลยได้แต่เศษอันนี้เหรอเนี่ย โอ้โหไม่ดีเท่าไหร่เลยนะฮะตอนนี้สิบใบสุดท้ายครับผมเพื่ออาคาสางเราปาบเฮ้ยกิวทาโร่ครับผมหนึ่งร้อยใบได้มาสองตัวสำหรับผมก็โอเคนะมันก็การันตีอยู่แล้วอะเนาะมันก็โอเคครับผมมันก็การันตีของมันอยู่แล้วนะก็ไม่ได้แย่นะครับผมในการการันตีของมันเนาะโอเคเราก็ถือว่าได้ดาคีแล้วก็ยูทาโร่นะครับเท่ากับว่าเราตรงคอนเซปต์ของเราเหมือนกันนะทำไปเล่นไปนะทุกคนนะคอนเซปต์หอประชุมก็บ้าและย่านเริงรมย์นะครับตอนนี้ <laughs> กะจะมาทำ challenge ไอ้นี่ทุกคน การประชุมนะครับผมสำหรับตัวละครข้างขึ้นนะฮะแต่ความที่ได้มาคือตัวละครย่านเริงรมย์หมดเลยนะครับผมแต่อย่างน้อยมันก็ข้างขึ้นแหละเนาะ <laughs> เรายังมีอีกอย่างหนึ่งนะครับผมให้ได้สุ่มนะทุกคนนะยังไม่หมดนะครับผมอีกสามตัวละครนะฮะให้ได้ลุ้นกันนะครับผมแล้วเราขอกดทีเดียวไปเลยแล้วกันแล้วค่อยไปลุ้นในนั้นเลยแล้วกันนะครับหนึ่งสองสามครับผมไปปึ๊บออกหรือเปล่าดูสิมาไหมให้เราสักตัวไหม ช็อตนี้ตาลายไปหมดโอเคดูจากทรงแล้ว ไม่มาว่ะโอเคครับผมไม่เป็นไรครับอย่างน้อยก็นั่นแหละครับผมสองพี่น้องนะครับผมแค่นั้นแหละ <laughs> แล้วเจอกันใหม่นะครับผมในคลิปหน้าคลิปวันนี้มีเพียงนี้เลยนะครับผมบอกเลยว่าดองโคตรนานนะทุกคนนะแล้วเจอกันบ๊ายบายครับ
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ ขอโทษครับ ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no.